โครงการ Phokwit อิ่มท้อง สมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการภายใต้แนวคิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ได้ตระหนักเรียนรู้ลงมือทำ นำสู่ผลลัพธ์ที่สัมผัสถึงความสุขได้จริง นั่นคือการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ นำวิถีชีวิตด้านการเกษตร อันเป็นพื้นฐานของสังคมไทย เพื่อเป็นทางเลือกในการพึ่งพาตนเอง ให้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ที่ถาโถมในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมในการสร้างนวัตวิถี เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นองค์ความรู้ในการประกอบสัมมาอาชีพ หรือการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังสร้างสังคมแห่งการเอื้ออาทร รู้จักแบ่งปันด้วยมิตรไมตรี แลกเปลี่ยนความสุขจากการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ซึ่งทั้งหมดล้วนเกิดจากการจุดประกายความคิด ภายใต้โครงการ Phokwit อิ่มท้อง สมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้น้อมนำแนวคิดอันเป็นหลักปรัชญาที่ลึกซึ้งสู่การปฏิบัติ ด้วยการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงในทุกระดับ ส่งเสริมให้รู้คิดอย่างมีเหตุผล รู้ประมาณศักยภาพของตน บนพื้นฐานของการยอมรับการเปลี่ยนแปลง บนพื้นฐานของการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี มีความรู้คู่คุณธรรม ทั้งนี้ ผู้บริหารได้สร้างความตระหนักให้กับครู บุคลากร นักเรียน ด้วยการชี้แจงนโยบายขยายผลองค์ความรู้ นำสู่การปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กำลังใจ ให้องค์ความรู้และประสบการณ์ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และยังส่งเสริมให้มีตลาดสำหรับการแลกเปลี่ยน ซื้อขายผลิตผลทางการเกษตร ทั้งอาหารสด และผลิตภัณฑ์แปรรูป ทั้งนี้อยู่ในรูปแบบของคณะกรรมการดำเนินงาน โดยให้ครู บุคลากร นักเรียน มีส่วนร่วมในการรับรู้ข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย สร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องจากวิทยากรภายนอก ได้ทดลองปฏิบัติจากแปลงสาธิตของโรงเรียน ซึ่งมีให้เลือกมากมาย เช่น พืชไร่ พืชสวน การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ การนำนวัตกรรมด้านการเกษตรมาใช้ การปศุสัตว์ รวมถึงการตลาด และการรักษาสิ่งแวดล้อม ผู้บริหารและครู เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน แบ่งปันแจกจ่าย หรือจำหน่ายเมื่อเหลือเกิน ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ใช้กิจกรรมโฮมรูมติดตามให้กำลังใจ และส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดค่านิยมที่ดีงาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่า รู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อสะท้อนผลลัพธ์ด้านเศรษฐศาสตร์ ทั้งนี้ภายใต้การบริหารที่ชัดเจน เน้นรูปธรรมเห็นผลของผู้บริหาร ความเอาใจใส่ของครูบุคลากร ความตั้งใจจริงของผู้เรียน ทำให้โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย สามารถจัดตลาดร่มพอกเพื่อเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้า พืชผลทางการเกษตร สร้างรายได้จากการปฏิบัติ นำสู่ความสำเร็จในการส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ สะอาดปลอดภัย รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน รู้รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำวิถีพอเพียง สู่การปฏิบัติให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ก้าวต่อไปของโครงการ พอกวิทย์อิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง คือความยั่งยืนในวิถีปฏิบัติ ซึ่งผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง พร้อมทั้งชุมชน ต่างให้ความเชื่อมั่นเป็นพันธสัญญา ในการสานต่อโครงการนี้ เพื่อสืบสานวิถีเกษตร อันเป็นรากเหง้าของสังคมไทย ให้ค้ำชูสังคม เพื่อก้าวผ่านวิกฤตการณ์ด้านร้ายที่สังคมของเรากำลังเผชิญ